Запускаем двигатели.
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันครับ กับรถคันใหม่ครับ ชื่อว่า Object Kust นะครับ ผมจะผมจะชอบเรียกมันว่า Kust ทุกทีเลยนะ เออ คือจริงๆมันมันมันชื่อว่า Kust Kust นี่เลยนะครับ มันเป็นภาษารัสเซียแปลว่าพุ่มพุ่มไม้นะ Object Kust ครับ ก็เป็น ที ดี คันใหม่ tier แปด จากโซเวียตนะครับ ซึ่งเป็น mechanic ใหม่กับโซเวียตด้วยนะครับ มันเป็น mechanic ของ อูเดส นะครับ ที่ปรับโหมดแล้วก็ทำให้แม่นขึ้น เป้าก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วมันมีความแม่นสูง แต่ตัวเลขมันแม่นสูงนะ แต่ว่าโซเวียตอะปืนโซเวียตมันก็คือโซเวียตนะครับ ซึ่งในเกมนี้เป็นเกมของคุณเก่ง The Returner แล้วก็เป็นเกมแรกของเขาด้วยนะครับ นัดแรกยิง ที หกสิบเก้า เข้าไป ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ มันมีความแม่นยำอยู่นะครับ มันมีความแม่นยำอยู่ แต่มันก็จะมีบางนัดที่มันก็ทำให้หงุดหงิดเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าผมกำลังเล่นคันนี้อยู่เหมือนกัน ในเกมนี้คุณเก่งเกิดทางฝั่งเหนือนะครับ อยู่ในห้อง tier แปด tier เจ็ด นะครับ แล้วก็ map อ่าซากเมืองนะครับ <laughs> map ซากเมือง เกิดทางฝั่งเหนือนะ มี arty ข้างละสองคัน ซึ่ง arty เป็น arty tier เจ็ดเนี่ยน่ารำคาญมากนะ เพราะว่าเขาสแปมกันยับเลยนะ แล้วก็ในเกมนี้เป็นเกมแรกของคุณเก่งด้วยนะ นี่คือเกมแรกเลย เกมแรกส่วนใหญ่ก็จะให้เจอกับ tier เจ็ดนี่แหละนะ ด้านหน้าครับแบทแชท สิบสอง ทีครับ หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นัดนี้ damage มันดีนะ damage เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บางนัดก็ขึ้นไป หกร้อย อย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่คือ มันคือปืนโซเวียตจริงๆนะ ปืนมันแรงจริงนะ แล้วก็ mechanic แบบนี้มันก็มีความคมดีมากนะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยก็จะเห็นว่ามันตกตรงหน้าก็มีนะ <laughs> ขุดดินที่เห็นก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งในเกมนี้คุณเก่งใส่อุปกรณ์สามอย่างก็จะเป็นพัดลมครับ โหลดเร็วแล้วก็กล้องเคลือบผิวเลนส์นะครับ ยืนสไนอยู่ตรงนี้ เวลาในการเปลี่ยนโหมดครับ ทั้งโหมด Siege แล้วก็โหมด Travel เนี่ยใช้เวลาในการเปลี่ยนโหมด สอง วินะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Siege Mode เนี่ย เดินหน้าถอยหลัง ห้า นะครับ ห้า เท่านั้นครับ <laughs> ห้า เท่านั้นเลยนะครับ คุณเก่งบอกให้ แอล ที ครับ เปิดตรงกลางให้หน่อยเนี่ยจะยิง แอล ที ก็ดีนะ วิ่งไปเปิดให้ เป็น แอล ที Tier เจ็ด เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม ห้าสิบเจ็ด โฉบโฉบมาก็ไม่มีใครครับ ต้นเกมมาก็ยังตึงๆครับ ยังไม่มีอะไรครับ คุณเก่งบอก แอล ที ว่าฉันจะช่วยคุณเอง เป็นการปลุกขวัญกำลังใจให้เขาเล่นนะครับ ให้เขากล้าเล่นขึ้นมาอีกนิดนึง อ้าวเห็นครับ มีเอลแต่ว่าไม่รู้ไปไหนครับ เงียบไปนะครับ เงียบไปนะ ไม่รู้ว่าเหินฟ้าหรือว่าตกดินหรือยังไงครับ มันเงียบๆนะ แล้วก็ แอล ที จี ตรงนี้ครับ โดนครับ โอ้โห แต่โดน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ นัดนี้ถือว่า <laughs> ได้ damage มาน้อยครับ โหลดอยู่ สิบสี่ วินะฮะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือใส่ของแล้วนะ ประมาณนั้น สิบสี่ วิ โหลดนานอยู่ โหลดนานอยู่ เริ่มขยับครับ คุณเก่งเปลี่ยนโหมดแล้วก็ขยับไปด้านหน้าครับ มานั่งรอสไนนี่ไม่ไหวครับ เหงา วิ่งอยู่ สี่สิบ กว่าๆขึ้นเนินครับ วิ่งจริงๆก็ประมาณ ห้าสิบ วิ่งมาตรงกลางแล้วก็คอสเข้าไปในเมืองครับ แต่ว่ายังไม่มีเป้าให้ยิงนะ อ้าว มีไทเกอร์หนึ่งครับ ยิงเข้ามาโดน track ครับ ก็บลายกลับไปครับ แล้วก็ ฝุ่นไม่ฟุ้งด้วย น่าจะโดนหรือเปล่านะ น่าจะโดนหรือเปล่า คือไทเกอร์หนึ่งก็บลายเข้ามาไม่รู้ว่าบลายอะไร แต่วันนี้ไฟติดแล้วครับ ก็เปลี่ยนโหมด สอง วิ แล้วก็วิ่งครับ ออกตัวเรื่อยๆครับ ไม่ได้ออกตัวพูดพาร์ทอะไรครับ เนี่ยวิ่งอย่างนี้แหละ แค่นี้แหละเนี่ยครับ วิ่งเต็มที่ก็ห้าสิบ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไฟติดครับ ด้านหลังน่าจะเป็น แอล ที จี ที่เห็นนะครับ เก่งวิ่งเข้ามา ในเมืองครับ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันแข็งอยู่นะ มันมีความแข็งอยู่ถ้า ที่ตัวรถนะครับ แต่ว่า ป้อมมันสูงสุดเหลือเกินครับ ตรงกลางเนี่ย โอ้โห มันเก่งวิ่งเข้ามาในเมืองแล้วก็ทางซ้ายมือมี ที ยี่สิบหก อี ห้า ครับ เหลือเลือดอยู่ สี่ร้อย เขายิงเข้ามาโดนแทร็ก เปลี่ยนโหมดสักหน่อย แล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งคิวครับ แล้วก็เดินหน้าต่อครับ ดุยดุยเข้ามาโดนจอนสแปดมา ห้าสิบหก ไทเกอร์หนึ่งอยู่นี่ครับ เปลี่ยนโหมดสองวิหันมาแล้วก็ได้คิวหนึ่งครับ สองคิวครับ เดินเข้ามาเก็บแบบง่ายๆเลยนะ ง่ายๆเลย เพราะว่าเลือดเขาเหลืออยู่แค่นั้น วิ่งออกครับ เพราะว่าถอยหลังไม่ไหวครับ ถอยหลังอยู่แค่ห้าเท่านั้นนะ ถ้าเปลี่ยนโหมด ถ้าเปลี่ยนโหมดนี่ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Travel นี่ ผมจำไม่ได้ว่าถอยหลังเท่าไหร่ แต่ก็ถอยหลังไม่ ไม่ได้เร็วนะโอ้โห ตรงนี้ครับ มาถึงที่ฐานแล้วครับ มีเอล เน้นๆเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ สามคิวครับ เผลอเข้ามาในเมืองแป๊บเดียวข้างนอก ลุยเลยครับ ข้างนอกลุยเลยครับ โดนเขาโถมเข้ามาเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ตอนนี้ตามเขาอยู่ครับ ข้างนอกแตกครับ ต้องมาคอยเดฟอยู่ตรงนี้ ซึ่งจากลาสปอตด้านนอกมี แอล ที จี ด้วย มี ที ยี่สิบแปด นะครับ อีกคันก็เป็น ไทเกอร์ ทู คุณเก่งเปลี่ยนใจเปลี่ยนโหมดครับ แล้วก็น่าจะเข้าไปช่วยในเมือง น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกก็ไม่รู้ว่าจะ อ้าว เจอครับ เจอ แอล ที จี ครับ โอ้โห แอล ที จี ได้ลูก เอช อี ด้วย โดนเข้ามา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วย แล้วตรงนี้ Tiger ทู ครับ มีรถพร็อพบังครับ ยิงทะลุรถไปเลยครับ เรียบร้อยครับ อีกคิวหนึ่งเป็น สี่ คิวครับ แล้วก็เดินไล่ แอล ที จี ไปเลยครับ เพราะว่า ที ยี่สิบแปด วิ่งเข้าไปในเมืองแล้ว แอล ที จี เหลือเลือดอยู่แค่ สิบเก้า เปลี่ยนโหมดอีกแล้วครับ แล้ว แอล ที จี วิ่งไปติด เรียบร้อยครับ ห้า คิวครับ ห้า คิว โอ้โห นิ่มๆวิ่งเข้ามาตรงกลางครับ คอร์สเข้าไปในเมือง ตำแหน่งตรงนี้เปลี่ยนโหมด สอง วิ ซูม เล็ง ซัด โอ้โห มันเบี้ยวลงหัวแท็กพอดีครับ เรียบร้อยครับ หก คิว ตอนแรกเนี่ยเล็งไว้ตรงแผ่นหน้านะ แผ่นด้านหน้าแล้ว แล้วมันย้อยออกซ้ายลงข้างล่างนิดหนึ่งเนี่ยเข้าหัวแท็กเรียบร้อยครับ วิ่งเข้ามาในเมืองครับ แต่คุณเก่งไม่หาทีแปดวิ่งเข้าไปหา last spot เป็นสตูเลอร์อีมิลครับ ทีเจ็ด โหลดเป็นลูก เอช อี ครับ วิ่งเข้ามาปั๊บ แล้วก็ หกร้อยกับหนึ่งครับ โดนสวนมา สี่ร้อย เหมือนกันนะ เปลี่ยนโหมดครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนโหมดแล้ววิ่งเข้ามายิง ตรงนี้ทียี่สิบแปด รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ซัดครับ ห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็เปลี่ยนโหมดอีกครับ คือมันน่ารำคาญตรงเปลี่ยนโหมด แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเล่นบ่อยๆก็อาจจะชินครับ เพื่อนไม่น่าจะเอาลงนะ ทียี่แปด คุณเก่งก็เลยวิ่งเข้ามาเปลี่ยนโหมดแล้วก็เรียบร้อยครับ แปด คิวไปครับ แม่ มัน easy ซะ ซะนี่กระไร <laughs> เหลืออีกสองคันครับ เป็นอาร์ตี้ครับ จี ดับเบิลยู Panther แล้วก็ เอส ห้าหนึ่ง ทำไมมันดูง่ายจัง <laughs> หลายคนอาจจะคิดแบบนั้น แล้วก็เจอครับ จี ดับเบิลยู Panther ครับ เปลี่ยนโหมดสักหน่อย แล้วก็ซัดครับ เก้า คิวครับ คันสุดท้าย เอส ห้าหนึ่ง ครับ อาร์ตี้คันสุดท้ายครับ ไป ไหนๆจะเก้าแล้วก็เอาสิบไปเลยแล้วกันนะครับคุณเก่งบอกบอกเพื่อนในทีมบอก สิบ คิว for me ขอเลยนะ สิบ คิว นะครับ จะเอาเหรียญภูมิโดนะครับ แล้วเพื่อนก็เจอครับ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รถใหม่นี่เขาเจอนะครับ คุณเก่งก็เปลี่ยนโหมดครับ แล้วก็เล็งครับ แล้วก็ easy ครับ easy สิบ คิว ครับ แม่ ง่ายได้สักอะไรมาดูผลการรบกันนะครับ ก็ได้ M ครับ เอ Tanker นะครับ M แตกไปเรียบร้อยนะครับ ความเชี่ยวชาญระดับสูงสุดนะครับ แล้วก็เหรียญอีกเพียบเลยนะครับ เหรียญแรกก็ภูมิโดครับ สิบ คิว ครับ ถึงจะได้เหรียญนี้นะครับ สิบถึงสิบสาม คิว นะครับ เหรียญที่สอง ปัสกูชี่ครับ ทำลายอาร์ตี้ในหนึ่งการรบ สองคันนะครับ ทำลายอาร์ตี้สองคันในหนึ่งการรบ ท็อปกันครับ หก คิว หรือ หก คิว ขึ้นไปนะครับ Tanker Sniper ก็มาครับพลซุ่มยิงรถถังแล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่นะครับ ได้เงินมา สองแสนสองหมื่น อันนี้คือกด boost ด้วยนะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ยิงไปทั้งหมด หกพัน สองร้อยแปดสิบแปด อันนี้เพราะว่ามีบรายไทเกอร์ไปด้วยนะครับ สิบ kill ครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ยิงไป สิบหก เข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบห้า นะครับ damage รวม หกพันสองร้อย มี ไม่มี assist นะครับ ไม่มี assist เลยนะครับ แล้วก็เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป ห้าพัน เท่านั้นนะครับ เพราะว่ายิงโดนยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้หลายนัดอยู่นะครับ แล้วก็มีค่ากระสุน สองหมื่น แล้วก็ยุทธปัจจัย หกพัน เหลือเงินมาใช้ถึงแสนเก้าเลยนะครับ เหลือเงินมาใช้แบบเหนาะๆ คันนี้เป็นรถพรีเมียม tier แปด ที่ เก็บตังค์ได้ดีนะครับ แล้วก็เป็น ที ดี ที่มีการเจาะเกราะดีด้วย แล้วก็มี damage ต่อนัดดีด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีอาการนะ ถ้าใครได้ลองเล่นบ่อยๆ ก็จะเห็นว่า อืม มันก็คือปืนโซเวียตนั่นแหละนะครับ มันไม่ได้คมเหมือนสวีเดนอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็เป็นรถที่เล่นได้มันดี ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า ตัวผมเองผมเล่นมันก็รู้สึกติดใจอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณเก่ง The Returner ด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ